สวัสดีพวกเราทุกคนเลย คลิปนี้จะมาสั้นๆนะ อยากจะมาสั้นๆมากแต่เวลาปล่อยของที่ไรยาวทุกทีค่ะทุกคน <laughs> เมื่อวานสั้นอยู่นะเมื่อวานก็โอเค เวลาประมาณเมื่อวานถือว่าไม่ยาวพวกเราแบบว่าโอเคไหมคะคือแบบว่าบางคนแบบชอบมากนะคะ แต่บางทีครูพินอ่ะอาจจะติดไลฟ์ยาวนะคะสี่สิบนาทีนี่ถือว่ายาวแล้วนะสำหรับครูพินจริงๆนะคะ การไลฟ์ที่ดีนะคะ เออนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ มือใหม่ไม่ต้องไลฟ์ยาวนะคะ ทุกคนค่ะ สั้นๆพอนะคะ เข้าเนื้อหาให้ไวนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ ถ้าเป็นแบบคนที่ยังไม่มีใครติดตามเยอะเข้าเนื้อหาให้ไวนะคะ เอออย่าลีลาเยอะนะคะนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาคนที่เขาเข้ามาเขาอยากรู้จักเราเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยเรามาพูดเกี่ยวกับอะไร เออนะคะ แต่ถ้าเรามีคนติดเยอะๆแล้วนะคะ อย่างครูซีตาเนี่ยเวลาไลฟ์หน้าเพจเขาก็จะแบบเออนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ กว่าจะเข้าเนื้อหาเนื้อหาอยู่ประมาณสามนาทีสุดท้าย <laughs> อันนั้นคือเมื่อก่อนเลยนะ สวัสดีพี่หญิงนะคะ มองเห็นจ้า เออ วันนี้มองเห็นคอมเมนต์พวกเราทุกคนนะ แป๊บนึงขออนุญาตกดแชร์ก่อน วันนี้นะคะครูพินมาบอกสามเคล็ดลับนะคะสามเคล็ดลับที่เรานะคะจะสร้างรายได้อยู่บ้านนะคะในยุคนี้แหละยุคโควิดแบบนี้เราสามารถสร้างรายได้อยู่บ้านได้ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวครูพินมาให้เทคนิคนะคะทั้งหมดสามข้อเลยว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีมือถือเราเป็นคนหนึ่งที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ ไวไฟ เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่บ้านเอออยู่บ้านมีมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมี ไวไฟ เนี่ยเราสามารถทำรายได้ที่บ้านได้เลยว้าเอาไหมเอาไหมพร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมกดแชร์ขอบคุณพี่หญิงมาโชคดีวันนี้ทันไลฟ์เออนะคะโชคดีนั่นฉันยังไม่ได้คนกาแฟเลยทุกคนเทไว้เป็นก้อนนะเออมันเราไม่ได้คนมันมันก็ไม่ละลายนะทุกคนค่ะหันไปมองเห็นกาแฟนะคะดีนะไม่เป็นก้อนก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวส่งผิดห้องไม่ได้ไม่ได้ แชร์แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะคนไหลเข้าอย่างกับสายน้ำเลยนะคะครูพินนะคะกำลังมี plan นะคะกับผู้นำนะคะกับกับทีมเรานี่แหละนะคะเดี๋ยวเราจะปั้นทีมเราขึ้นมาให้แบบว่ายิ่งใหญ่นะคะตอนนี้กำลังวางแผนกันนะคะกำลังวางแผนกันอยู่นะคะว่าเราจะเอาเทคนิคนะคะในการปั้นคนมาทำกับทีมเรานะคะเออนะคะแต่นะคะเราก็ต้องนะคะ ทำกลุ่มก่อนนะคะเราก็ต้องเลือกกลุ่มก่อนว่าเอ๊ะ ใครบ้างที่ทรงจะเป็นผู้นำนะคะเราก็จะจับปั้นเลยนะคะทุกคนค่ะเออนะคะบอกเลยนะคะว่าเด็ดแน่นอนยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะคะใครที่อยู่กับเราอยู่ทีมครูพินเนี่ยโชคดีแน่นอนค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะครูพินขอแชร์ก่อน เมื่อกี้แชร์ไปหน้าเฟซแล้วใช่ไหม
ยุอี
ลืมลืม
ใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้น
ขอดูก่อนนะ
ตื่นมาหายจนเปี้ยง
อ่ะทำไมไม่มีตัวเองหน้าเฟซ <laughs>
กระเป๋าในทุกประตูทั้งรวยและ
ไม่ได้แชร์ตัวเองแน่เลยนี่
ดีปีนี้ปีใหม่
แชร์แต่เข้ากลุ่มไลน์
จะจับอะไร
ก็ดี โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ว <laughs> เออแป๊บหนึ่งนะทุกคนหาอะไรตัวเองไม่เจอ นะบอกว่าจะมาสั้นๆแค่แชร์ตัวเองก็นะคะปาไปแล้วค่ะแม่สามนาทีนะคะสามนาทีใช่ค่ะทุกคนค่ะนะเราจะต้องแชร์ไปไว้ที่หน้าเฟซ ของเราไม่ได้ค่ะ ใครใครเคยทดลองใครอยากมีรายได้อยู่บ้านไหมคะ ดีค่ะพี่เอานะคะเออนะคะนะเราจะปั้นทีมงานขึ้นมาเพราะว่าอ่าโค้ชดีนี่เขาเป็นทีมครูพินแล้วทีนี้เขาไปเขาไปทำงานแบรนด์อื่นมาค่ะขออนุญาตเล่าแป๊บหนึ่งนะเกิดนำก่อนเขาไปทำงานแบรนด์อื่นมาและเขาเอาเทคนิคที่เขาเรียนกับครูซีตาค่ะไปนะคะดึงดูดทีมงานนะคะมา หลายร้อยคนเกือบห้าร้อยคนในระยะเวลาประมาณไม่นานค่ะเขาเพิ่งไปทำมาและทีเนี้ยเขาเพิ่งกลับมาทำ TSW นะคะเพราะว่าช่วงนั้นมันมีข่าวแล้วเขาก็กลัวนู่นนี่นั่นเขาก็มาบอกครูพินเนาะว่าพี่นะโด่งดังมากเลยพี่ไปอยู่แบรนด์นั้นมีแต่คนแบบว่า บอกพี่ว่าทำไมพี่เก่งจังทำไมพี่เอาเนื้อหาจากไหนมาสอนคนแล้วก็เขาสร้างทีมได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนนะคะนะจากแบรนด์แบรนด์นั้นแต่ทำไมเขากลับมาทำที่นี่เพราะว่าด้วยสัจจะวาจาเขาอธิษฐานจิตไว้ว่านะคะเขาอธิษฐานจิตไว้ว่าเขาเขาจะ เขาจะช่วยคนไปกับแบรนด์ครูซีตาเขาก็เลยต้องกลับมาไงถ้างั้นมันผิดสัจจะจักรวาลเอาคืนหมดเลยนะคะเออนะคะดังนั้นเขาจะกลับมาเอาเทคนิคที่เขาเคยทำเคยสร้างแบรนด์เคยสร้างทีมอยู่ที่นั่นมาทำกับทีมเราค่ะเออนะคะบอกไว้แค่นี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาค่ะไหนใครบ้างเป็นคนหนึ่งที่หนูไม่อยากลงทุนหนูอยู่บ้านค่ะหนูมีมือถือค่ะหนูมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะและหนูก็เล่น Facebook อยู่ค่ะครูขาเออเนี่ยแหละเราโชคดีมากถ้ามีมือถือ มีมือถือค่ะครูมีอินเทอร์เน็ตค่ะครูมี Facebook ค่ะครูอยู่บ้านค่ะครูไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ สิ่งที่ครูพินพูดมาทั้งหมดนี้มันคือของฟรีที่เรามีอยู่ติดตัวมา แต่เราจะเปลี่ยนเป็นรายได้หรือสร้างเงินผ่านมือถือผ่านโลกออนไลน์ได้อย่างไร นะเอาแล้วนะเราต้องใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในการสร้างเงินในยุคนี้ ถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้มีสิน มีบ้านมีรถที่ต้องจ่ายมีค่าใช้จ่ายรายวัน วันนี้ ถามก่อนว่าเวลาทั้งวันของเรา ใครบ้างคะที่ตกงาน ใครบ้างคะที่ตกงานเออถามก่อนใครบ้างคะ ที่เงินไม่พอใช้ ตั้งแต่เช้ามา เราทำอะไรบ้างที่ได้ตังค์ถามก่อนเลย ตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ยทำอะไรบ้างที่มันทำให้เราได้ตังค์คะโอ้ย มันจึ๊กเลยค่ะครูขาหนูไม่ได้ทำงานค่ะ มันจะได้ตังค์ได้ไงคะ ครูขาหนูอยู่บ้านค่ะโควิดค่ะไปทำงานไม่ได้นั่นน่ะสิแสดงว่าตื่นเช้ามา เราไม่ได้ทำเนื้องาน ที่จะทำให้เรามีตังค์ใช้เลย บางคนนะคะเป็นแบบนี้อยู่ แต่ไม่รู้ตัว เออ ใช้ชีวิตเสียเวลาไปวันๆวันนี้เราโชคดีมากที่เจอคลิปครูพินวันนี้เราโชคดีมากที่เจอคลิปนี้ค่ะ พร้อมไหมคะเทคนิคข้อที่หนึ่งค่ะในการที่เราจะสร้างรายได้ ทำเงินบนโลกออนไลน์ที่บ้านแบบเนี้ยทุกๆวัน เทคนิคที่หนึ่งนะหนึ่งเลยเราต้องมองแล้วว่าภาวะวิกฤตแบบนี้ ไม่มีใครออกจากบ้านทุกคนแม่งสั่งของผ่านโลกออนไลน์แล้วเราจะขายอะไรดีหนึ่งนะจับสินค้าอะไรสักหนึ่งตัว มาทำเงินค่ะ ย้ำอีกครั้งนะไม่ต้องลงทุน และสินค้าอะไรคะครูขาที่เอามาขายโดยที่ไม่ต้องลงทุนมีด้วยเหรอหนูเห็นแต่พ่อค้าแม่ค้าเวลาเขาจะลงทุนเขาก็เวลาเขาจะขายของเขาก็ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาขายที่บ้านเขา เออ ครูบอกอย่างนี้หมายความว่าไงคะอยากรู้ไหมคะเทคนิคที่หนึ่งคือต้องจับสินค้ามาทำเงินวันนี้อยากได้เงินบนโลกออนไลน์แต่ไม่มีสินค้าหรือบริการเพื่อแลกเปลี่ยนเงินให้เข้ามาหาเราจบนะครับพี่น้องตื่นเช้ามาเล่น Facebook เสพข่าวเสพคนติดโควิดไปกี่ยอดเท่าไหร่แล้วไม่ได้นะครับเงินไม่เข้า หยุดเอาเวลาของเราไปเสพเรื่องนั้นค่ะ สู้เอาเวลาที่เราเสียไปนะคะกับเรื่องเหล่านั้น มา จับสินค้าจับมือถือทำเงินดีกว่าค่ะทุกคนค่ะโอเคไหมคะ สินค้าที่เราจะจับ ต้องเป็นสินค้าที่มันไม่ต้องลงทุนวันนี้การที่หนูจะไปขายแมสขายเจลแอลกอฮอล์หนูต้องมีทุนอยู่ระดับหนึ่งค่ะในการ ไปซื้อแมสแล้วมาโพสต์ขายไลฟ์สดขายถูกต้องไหมคะ ในการที่หนูจะขายสเปรย์ขายแอลกอฮอล์ในภาวะโควิดแบบนี้หนูต้องมีเงินลงทุนค่ะหนูถึงจะเอามาขายได้แต่หนูไม่มีทุนนะครูแล้วหนูจะจับสินค้าอะไรดีคะครูคะวันนี้ครูพินทำแบรนด์ TSW ค่ะแบรนด์นี้มีสินค้ามากมายตั้งแต่หัวจรดเท้า สองร้อย รายการว่าได้เลย สามารถนะคะ ให้พวกเรา เอาไปโพสต์เอาไปขายเอาไปทำกำไรที่บ้าน ผ่านการโพสต์คลิปวิดีโอโพสต์รีวิวโพสต์รูปภาพ หน้าเฟซ ของเรานี่แหละ ขายได้รับกำไรส่วนต่างไปเลยค่ะ โดยที่ย้ำอีกครั้งยังไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ชอบไหมคะ ถ้าชอบแบบนี้ กดหนึ่งมาในภาวะวิกฤตแบบนี้ไม่มีทุนแต่กูอยากขายของออนไลน์แต่ฉันอยากมีรายได้อ่ะ ฉันไม่มีทุน ฉันเห็นคนขายแมสแล้วรวยฉันเห็นคนขายอ่าเจลแอลกอฮอล์เช็ดมือแล้วรวยแต่ฉันไม่มีทุนนะที่จะไปสต็อกสินค้าที่จะไปลงสินค้ามาขายเองดังนั้นหนูไม่ต้องลงสินค้าเลย วันนี้ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ค่ะอะไรคะ มือถือค่ะ Facebook ค่ะสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะสัญญาณ Wi-Fi ค่ะแล้วมาเอารูปค่ะสินค้าจากแบรนด์ครูพินค่ะ ไปโพสต์ขายทำกำไรได้เลย ข้อสองค่ะ เคล็ดลับการสร้างรายได้อยู่บ้านนอกจากเลือกสินค้า ที่มันจับแล้วไม่ต้องลงทุน สองนะหนูต้องเลือกสินค้าค่ะที่ นะคะมันตอบโจทย์นะมันตอบโจทย์ในยุคนี้ค่ะ มันตอบโจทย์มันเป็นสินค้าที่ดูว้าวแค่โพสต์ไปมันก็เป็นที่แบบน่าสนใจของผู้คนหนูต้องเลือกสินค้าที่มีจุดเด่นค่ะและตอบโจทย์กับยุคนี้และ และอีกนะ ทำกำไรให้หนูเพราะอะไรคะเพราะหนูต้องมีรายได้ถูกต้องไหมคะอยู่บ้าน โอ้ยถ้าไปโพสต์ขายสินค้าแล้วไม่ได้เงินจะโพสต์ทำไมถูกต้องไหมคะดังนั้นหนูต้องมองแล้วว่าขายสินค้าตัวไหนได้กำไรเท่าไหร่อ่าพร้อมยังพร้อมยังข้อที่สองหนูต้องรู้ว่าสินค้าที่หนูจะขายนั้น กำไรต่อชิ้นกี่บาทโอเคไหม สมมุติเลย หนู เห็นแล้วว่าคนอยู่บ้าน ทุกคนหันมาดูสุขภาพดูแลสุขภาพกันเยอะขึ้น หนูอยากขายสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ ตอนนี้คนเน้นออกกำลังกายค่ะทำไมคะเพราะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงทำไมคะร่างกายแข็งแรงแล้วภูมิคุ้มกันมันต้านโควิดไปในตัว เออหรือคนที่อยู่ในภาวะกักตัวกินเยอะค่ะเขามีเวลาว่างว่างปากอยู่บ้านอ้วนขึ้นค่ะ หนูเลยจะอยากจับสินค้าค่ะ สุขภาพหุ่นดีค่ะครูขามีให้หนูไหมคะมีค่ะทุกคนค่ะดูต่อฟังต่อ นะหนูจะจับสินค้ากาแฟลดน้ำหนักกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะครูมีให้ค่ะ ขายปลีกนะคะกล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทมาดูกำไรก่อนกำไรนะคะ กำไรจากตัวแทน เนี่ยหนูเอาภาพไปโพสต์เขาเรียกว่าตัวแทนระดับเอ็กตาตัวแทนเอ็กตานะคะตัวแทนเอ็กตานะที่นี่เขาเรียกว่าเอ็กตาหนูจะเป็นเอ็กตาทันทีแค่เอาภาพไปโพสต์ทำกำไรต่อกล่อง สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปลีก สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกำไรกล่องละสามสิบเก้าบาท วันนี้ กล่องละสามสิบเก้าบาทอย่าดูถูกเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ ขายสิบกล่อง ขายเล่นๆขายปีกให้เพื่อนขายปีกให้คนอ้วนขายปีกให้คนรู้จักค่ะ สิบกล่อง เขาทดลองกินก่อนคนละหนึ่งกล่องให้เพื่อนหรือให้คนอ้วนสิบคนเรารับกำไรเข้าบ้านวันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทปรบมือ โดยที่ย้ำอีกครั้ง เราไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว ที่นี่ให้กำไรคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้านั้นๆที่คุณขายได้ วันนี้คุณขายได้หนึ่งกล่องคุณรับกำไรแล้วค่ะ สามสิบเก้าบาทสวัสดีคุณหนิงนะคะอืม คุณขายให้คนอ้วนสิบคนคนละหนึ่งกล่องเท่ากับคุณมียอดสิบกล่อง คุณรับกำไรสามร้อยเก้าสิบบาทถามกลับไปว่าสามร้อยเก้าสิบบาทถ้าคุณเป็นลูกจ้าง คุณต้องทำงานแปดชั่วโมงถูกต้องไหมคะกว่าจะได้เงินสามร้อยเก้าสิบบาท วันนี้คุณไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครวันนี้คุณไม่ต้องเสียเวลาแปดชั่วโมงค่ะ เพื่อเข้ากะเข้าเวรเพื่อรับเงินสามร้อยเก้าสิบบาทคุณแค่ไปบอกคนอ้วนคนรู้จักคนที่อยากลดน้ำหนักคนที่อยากหุ่นดี สิบคน ทดลองกินก่อนนะมึงเออบอกเขาคนละหนึ่งกล่อง สามร้อยเก้าสิบบาท เออ กูไปเจอมารีวิวเยอะมากเห็นไหมคะหนูขายได้แล้วค่ะสิบกล่องกำไรขายปลีกทันทีสิบกล่องสามร้อยเก้าสิบบาท จะเกิดอะไรขึ้นหนูทำแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะสักสิบวัน สิบวันกำไรงอกมาค่ะ สามพันเก้าร้อย บาท จากปกติสิบวันที่แล้วถ้าหนูไม่ทำอะไรเลยถ้าหนูไม่เจอคลิปครูพินเลย ศูนย์บาทค่ะครูขาจะหาข้าวมากินเนี่ยแทบไม่มีแล้ว แทบจะกินแกบกินดินกินผักที่ปลูกตามบ้านนะคะครูขาไม่มีตังค์ วันนี้ทำสิบวันกับเรา เงินงอกขึ้นมาเท่าไหร่นะ สามพันเก้าร้อย บาท มีข้าวกินหรือยัง ซื้อข้าวได้ไม่รู้กี่จานค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะย้ำอีกครั้ง คุณไม่ได้ลงทุนกับเราเลยค่ะสุดยอดไหมคะเออเห็นไหมคะ นี่คือนะคะเคล็ดลับการสร้างรายได้อยู่บ้านโดยที่ไม่ได้ลงทุนเลย นี่คือกาแฟที่ครูพินบอกกินอยู่กินทุกวันนะคะตัวกาแฟเขามีชื่อว่า เอส เอ็ม สมส่วนไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้ขายดีมาก นะคะ เห็นไหมว่าสิบวันกำไรเข้าเราและ สามพันเก้าร้อย บาท เออมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยน้ำหนักตัวเยอะ อ้วนง่ายอ้วนเยอะและทดลองกินมาหลายยี่ห้อถ้าหนูมีคนรู้จักเหล่านี้ ไม่ต้องไม่ต้องรีบขายเขามึงเอาไปกินก่อนนะเพื่อนเอ้ยอายายคนนั้นอาแกอาป้าไปกินก่อนหนึ่งกล่องยังไม่ต้องรีบเอากับหนูเยอะไปทดลองกินก่อนหนูให้ไปทดลองกินก่อนหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาท ทำได้ไหมคะขายวันละสิบกล่องสิบกล่อง สุดยอดไหมคะต่อนะ วันนี้ครูพินให้เคล็ดลับไปทั้งสามเคล็ดลับต่อไปเคล็ดลับข้อที่สามพอเราจับสินค้าเรารู้กำไรต่อชิ้นแล้ว นะคะนะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งเราต้องจับสินค้ามาทำเงินสองเราต้องรู้ว่ากำไรต่อชิ้นเท่าไหร่เออถ้างั้นมันสร้างรายได้ไม่ได้สามค่ะเราต้องรู้ช่องทางทำเงินค่ะ ให้ไปเลยนะคะช่องทางทำเงินมีอยู่สองแบบหนึ่ง มีอยู่สองแบบหนึ่งขายคนรู้จักสองขายคนไม่รู้จักโอเคไหมเออช่องทางทำเงินหนึ่งขายคนรู้จักขายคนรู้จักทำยังไง เฮ้ยโทรไปบอกเพื่อนเฮ้ย inbox ไปบอกเพื่อน inbox ไปบอกยายหรือเดินไปบอกยายนี่ฉันจะเปิดรีวิวให้ดูเปิด รีวิวค่ะรีวิวในกลุ่มครูพินเปิดโทรศัพท์ยายยายอ้วนนะอ่ะมึงเพื่อนมึงอ้วนเดี๋ยวกูส่งรีวิวให้ดูเออมึงหนักเท่าไหร่วะมึงอยากลดน้ำหนักเปล่าช่วงนี้กูว่ามึงอ้วนเกินไปแล้วนะเออมันไม่ดีต่อสุขภาพเวลาอ้วนเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำเดี๋ยวมึงเสี่ยงติดโควิดมึงต้องลดน้ำหนักด่วนเลยเออเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเก็บเทคนิคนะคะขายคนไม่รู้จักเราพูดได้ตามสไตล์เรา เออขายคนไม่รู้จักเราพูด บอกเขาได้เลย inbox ไปบอกเขาได้เลยเฮ้ยเฮ้ยส่งรีวิวให้ดูเห็นไหมฮะ สองช่องทางทำเงินนะคะนอกจากขายคนรู้จักแล้ว ช่องทางทำเงินขายคนไม่รู้จักหนูจะไปขายที่ไหนครู วันนี้หนูมี Facebook ไหมคะ คนที่เป็นเพื่อนหนูทุกคนใน Facebook เนี่ย คือคนหมู่บ้านเดียวกันไหมคะที่อยู่ใน Facebook ไม่ มันมีคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศด้วยมาเป็นเพื่อนเราในเฟซถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะดังนั้นเราไม่ได้รู้จักกันแบบสนิทกันชิดเชื้อเลยนะคะกูตกใจรูปอะไรขึ้นมา <laughs> เออเราไม่ได้รู้จักกัน เราไม่ได้รู้จักกัน แต่เราเป็นเพื่อนกันในเฟซ เห็นไหมเคล็ดลับการขายคนไม่รู้จัก เราก็โพสต์ค่ะ โพสต์ไปเลยนะคะโพสต์ไปเลยค่ะนะเออใครอยากหุ่นดี กดเก้าเก้ามาจ้า กินกาแฟแล้วอ้วนมากินกาแฟของเรานะจ๊ะเออ ใครกำลังตามหาตัวช่วยลดหุ่น เรายินดีแนะนำนะจ๊ะโพสต์ไปเลยค่ะเดี๋ยวมันมีคนมาเอง โพสต์รีวิวบ้างอะไรบ้างสลับกันไปเห็นไหมคะนี่คือเคล็ดลับการขายคนไม่รู้จักพอคนไม่รู้จักทักมา ทำยังไงต่อคะครูขา ถามเขาเลยว่าเป้าหมายเขาต้องการลดน้ำหนักกี่โล แล้วส่งรีวิวคนที่อ้วนคนที่ลด กิโลกิโลลงไปให้เขาดูเนี่ยพี่คนนี้แปดสิบลงมายี่สิบ พี่อยากลงยี่สิบโลเหมือนเขาถูกต้องไหมคะเนี่ยรีวิวเขาลงได้ค่ะยี่สิบโลเขากินแค่ตัวนี้ค่ะ และเขาไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันด้วย วันนี้พี่อยากลดยี่สิบโลพี่ดูรีวิวเนี่ยต่อไปเนี่ยพี่จะหุ่นดีแบบพี่คนนี้แบบรีวิวที่น้องส่งให้ วันนี้ถ้าพี่กินหนึ่งกล่องพี่จะลดยี่สิบโลไหมไม่บอกความจริงไม่นะคะพี่คะหนึ่งกล่องกินได้สิบซองสิบซองกินวันละซองสิบวันสิบวันโอกาสที่พี่จะลดยี่สิบโลไม่มีทางอยู่แล้วพี่ขั้นต่ำขี้ๆสิบกล่องค่ะพี่คะถ้าจะลดยี่สิบโลมากกว่าสิบกล่องด้วยซ้ำบางคนเขากินต่อเนื่องประมาณสามเดือนนะคะเขาลดยี่สิบโล เออเพราะหนึ่งกล่องมันกินได้สิบวัน วันนี้พี่จะเอาสามเดือนน่ะ พี่จะเอาสามเดือนน่ะ พี่ก็ต้องเยอะกว่านี้แล้วถ้าพี่จะเน้นแบบลดไว้พี่ต้องกินวันละสองซองเห็นไหมคะนี่คือเทคนิคขายคนไม่รู้จัก อืม สุดยอดไหมคะ อันนี้แค่พูดถึงตัวกาแฟตัวเดียวนะยังตัวกาแฟตัวเดียวคนไหนไม่กินกาแฟแนะนำตัวอื่นได้ไหมมีชานมมีโกโก้ มีสามรสชาติกาแฟชานมโกโก้ โอเคไหมคะเห็นไหม พอเราขายสะสมยอดได้ครบสิบเอ็ดกล่องสิบเอ็ดกล่อง กำไรเราจะเยอะขึ้นทันทีค่ะ จากปกติได้กำไรกล่องละสามสิบเก้าบาทกล่องที่สิบเอ็ดนะคะเราจะได้กำไรอยู่ที่ กล่องละหกสิบบาท เยอะขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ หกสิบบาททีเนี้ย หนูขายวันละสิบกล่องเท่ากับว่าหนูจะมีรายได้เข้าบ้านหนูละวันละหกร้อยหกร้อยทำสิบวันหกพันไอ้ทำสิบวันหกพันฟินนันเล่จะตายเห็นไหมคะ เราต้องขยันบอกคนนะบอกคนใกล้ตัวบอกคนรู้จักบอกให้หมดมันหมดเวลาที่เราจะอายทำกินแล้วค่ะ เห็นไหมคะนี่คือสามเคล็ดลับที่ให้ไปหนึ่งเลือกสินค้าที่เราอยากจะทำกำไรสองเราต้องรู้ก่อนว่ากำไรต่อชิ้นเท่าไหร่ สามพอรู้กำไรต่อชิ้นแล้วหาช่องทางการขายช่องทางการขายมีสองช่องหลักๆคือหนึ่งขายคนรู้จักสองขายคนไม่รู้จักเห็นไหมคะขายคนไม่รู้จักขายในเฟซขายตามกลุ่ม Facebook ขายคนรู้จักโทรไปบอกแนะนำไปบอก inbox ไปบอกค่ะเห็นไหมคะหรือเวลาหนูโพสต์หน้า Facebook ใครกดไลค์ inbox ไปคุยเลยค่ะเฮ้ยเห็นพี่กดไลค์ตัวกาแฟเห็นพี่กดไลค์โพสต์หนูเกี่ยวกับลดน้ำหนักพี่อยากหุ่นดีใช่ไหมอ่าเห็นพี่กดเนาะก็เลยมาแนะนำขอขออนุญาตโทรนะคะโทรเลยค่ะลูกหมดเวลาหมดเวลาตอนย้อนหมดเวลาคิดเยอะแล้วค่ะ เห็นไหมเวลาคุยกับคนก็ต้องคุยด้วยความมั่นใจหนูไปดูรีวิวมาแล้ว พี่เยอะมากพี่จะเอาไหมสามร้อยเก้าสิบบาทต่อกล่อง เวลาพูดกับคนหนูต้องมั่นใจนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะกูมันกูสนุกหูย ตื่นเต้นทำไมขายง่ายจังวะทำแบบครูพินบอกเห็นไหมคะนี่คือสามเคล็ดลับที่มันเด็ดมาก บอกเลยว่าเอามาสอนฟรีเด้นี่ไม่ได้เปิดคอร์สสอนและย้ำอีกครั้งคลิปนี้คุณไม่ต้องลงทุนเลยเห็นไหมคะสิบวันคุณมีกำไรเข้าคุณแล้วค่ะ หกพัน บาท โอ้โหโอ้โหง่ายจังเลยค่ะครูขา ง่ายจริง ง่ายจริงนี่พูดถึงสินค้าตัวเดียวซึ่งแบรนด์ TSW ของเรา มีสินค้าเป็นสองร้อยรายการให้คุณเลือกไม่ชอบกาแฟไม่ชอบตัวหุ่นดีขายอะไรดีคะครูขาเอ้ยหนูชอบอะไรที่เป็นแบบว่าสินค้าว้าวๆที่เป็นแบบ สาธิตหรือลงคลิปแล้วเขาเห็นความแตกต่างเห็นความแบบ ว้าวเลยอ่ะจับตัวไหนคะเซนเซอร์โฟมโฟมล้างหน้า ว่านทิพย์ล้างเครื่องสำอางได้ไหมคะฟองน้ำเช็ดเครื่องสำอางอ่ะทำหน้าเละๆเป๊ะๆแล้วเช็ดออกว้าวสะอาดในพริบตาเดียว ใครเห็นก็อยากซื้อใครเห็นก็อยากใช้ ขายให้ใครขายให้คนมีหน้า เดี๋ยววันหลังจะมาพูดสินค้าตัวอื่นวันนี้พูดกาแฟไปก่อนวันนี้ให้เคล็ดลับการขายกาแฟไปก่อน เดี๋ยววันหลังจะมาพูดส่วนใครที่อยากได้เคล็ดลับ แบบเจาะลึก แต่ฟรี สนใจ เข้ากลุ่มปลดหนี้ ทวีสุขวันนี้สอนเวลาสองทุ่มฟังให้ดี วันนี้เรามีกลุ่มปลดหนี้ทวีสุขสอนเวลาสองทุ่มค่ะ นะ สอนเวลาสองทุ่ม ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ เดี๋ยวครูพินจะเอาลิงก์มาปักหมุดไว้เป็นเป็นลิงก์กลุ่มของครูพินก่อนพอเข้าไปในกลุ่มครูพินแล้วครูพินจะส่งลิงก์ให้เข้าเรียนในโปรเจกต์ปลดหนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่งั้นจะงงกันโอเคไหมกลุ่มของครูพินก่อนพอเข้าไปในกลุ่มครูพินแล้วครูพินจะส่งลิงก์ให้เข้าเรียน ในโปรเจกต์ปลด เพราะว่าไม่งั้นมันจะงง ส่งลิงก์ไปแล้ว ขึ้นอย่างโอเคมา ปักหมุด นะคะใครที่เพิ่งมาครูขาคลิปเมื่อกี้วันนี้ที่ครูสอนหนู get หนูเข้าใจดีมากเลยแต่หนูอยากได้เทคนิคเพิ่มกว่าเดิมได้แบบเจาะลึกกว่าเดิมวางแผนในการปลดหนี้ปลดสินหารายได้หรือเทคนิคการขายสินค้าที่มัน ง่ายกว่านี้ตัดสินใจเข้าไปในกลุ่มนี้ค่ะโปรเจกต์ปลดหนี้ทวีสุขนะคะครูพินปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วกดลิงก์เข้ามามันจะเข้าไปกลุ่มของครูพินก่อนพอเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวมันจะมีข้อความของครูพินจะส่งไปให้ว่าใครที่เพิ่งเข้ามาให้กดลิงก์นี้อีกทีนึงเพื่อเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat โอเคไหมคะ เออเพราะว่าหนูต้องเข้ากลุ่มครูพินก่อนถ้างั้นเราจะไม่รู้จักกันว่าใครเป็นใครโอเคไหม นะสำหรับใครที่มาที่หลังมาย้อนก็สามารถกดลิงก์นี้เข้าไปได้เลยย้ำอีกครั้งว่าฟรีมีคนมาสอนเราสองทุ่มตรงวันนี้นะคะเรียนฟรีนะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มไม่พร้อมปลดหนี้ไม่พร้อมสร้างรายได้บนโลกออนไลน์อย่าเข้ากลุ่มเรียนค่ะเพราะที่นี่ย้ำอีกครั้งฟรีค่ะครูพินไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลาบอกใครที่ไม่รู้จักค่ะเพื่อให้เข้าเรียนฟรีครูพินไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลาในการสอนคนที่แม่งไม่รู้จัก แต่ทำไมวะถึงออกมาเออทำไมถึงออกมาไม่ได้เงินเลยค่ะไม่ได้อะไรเลยค่ะสู้เอาเวลาไปไลฟ์ขายของยังจะได้เยอะกว่านี้นะคะเออเพราะเราอยากช่วยคนค่ะเรารู้ว่าคนแม่งมีหนี้มีสินเรารู้ว่าคนแม่งมีวิกฤตทางการเงินอยู่ตอนนี้เราจึงต้องส่งนะคะ ส่งคลิปดีๆความรู้ดีๆนี้ออกมาเพื่อช่วยคนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เราไม่สามารถบริจาคเงินจำนวนมหาศาลเพื่อช่วยเหลือผู้คนทุกบ้านทุกครอบครัวได้ค่ะ เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะเมื่อไหร่ที่เราบริจาคเงินให้เขาช่วยเขาพอเขากินหมดเขาจะขอเราต่อ เขาจะเป็นเหมือนลูกนกที่หาอาหารกินไม่เป็นค่ะเขาจะให้แม่ป้อนอาหารตลอดไม่ได้ค่ะวันนี้การให้คนที่ดีที่สุดคือการให้ปัญญาเราต้องให้ปัญญาความรู้คน ไปหาเลี้ยงชีพไปหาอาหารกินเองได้เป็นเหมือนลูกนกเราต้องสอนลูกนกให้บินเป็นเราต้องสอนลูกนกให้หาอาหารกินเองเป็นถ้าหากว่าแม่มันไม่อยู่เหมือนกันค่ะวันนี้การที่เราเอาคนมีหนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเราไม่ได้ต้องการโยนเงินให้คุณและโอนเงินเข้าบัญชีคุณค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้หมดคุณจะหามันไม่เป็นค่ะสิ่งที่เราให้คุณในกลุ่มค่ะคือการหาเงินเป็นค่ะ การหาเงินด้วยตัวเองค่ะเออ ไม่พร้อมหาเงินไม่พร้อมสร้างรายได้ด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ที่เดิมต่อไปนะคะไม่ต้องกดเข้ากลุ่มโอเคไหมคะวันนี้ครูพินไปแล้วจ้า